สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้า แก้หน้าเหี่ยวนะคะ ใครที่ผิวเหี่ยวเหี่ยวผิวย่นย่นผิว มีริ้วมีรอยริ้วรอยตรงนี้เยอะๆริ้วรอยตามหน้าตาเยอะๆนะคะ สูตรนี้จะช่วยได้เลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ นี่นะคะส่วนผสมของเราตัวแรกคือ แป้งข้าวโพดนะคะ ในส่วนของแป้งข้าวโพดเขาก็จะช่วยให้ผิวของเราเต่งตึงนะคะก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าให้หลุดออกเผยเซลล์ผิวใหม่ออกมานะคะ ให้สดใสกว่าเก่าเลยนะคะ จะช่วยให้ผิวของเราเต่งตึงนะคะ ในส่วนของแป้งข้าวโพดเนาะ ใครไม่มีแป้งข้าวโพดก็ใช้แป้งข้าวเจ้าแทนก็ได้นะคะ เราจะใช้แป้งข้าวโพดอยู่ที่1ช้อนชานะคะ นี่นะคะส่วนตัว ตวงมาไว้นี่นะคะ เราจะใช้1ช้อนชานะคะ หรือแล้วแต่ใบหน้าใครเล็กใบหน้าใครใหญ่นะคะ สามารถลดอัตราส่วนเพิ่มอัตราส่วนได้ตามต้องการนะคะ เพราะใบหน้าของแต่ละคนมันไม่เท่ากันเนาะ นี่นะคะ1ช้อนชานะคะ เราใช้ไปก่อนนะคะ อย่างที่เคยบอกอัตราส่วนการพอกหน้ามันไม่ตายตัวเนาะ นี่นะคะ ส่วนผสมตัวต่อไปเราจะใช้นีเวียครีมนะคะ ในส่วนของนีเวียเขาก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ผิวของเรากระจ่างใสนะคะ ใครที่มีผิวหยาบกร้าน ผิวไม่มีความชุ่มชื้นนะคะ สุดยอดเลยนะคะ นีเวียก็สรรพคุณครอบคลุมจักรวาลนะคะ เราก็จะใช้อัตราส่วน1ต่อ1เท่ากันนะคะ นี่นะคะ ในส่วนของนีเวีย1ช้อนชานะคะ นี่เลยค่ะเขาก็จะติดแบบนี้ก็ช่างเขา หลังจากนั้นให้เราใช้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ คือน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันโอลิฟที่เราใช้ทำกับข้าวนะคะ น้ำมันมะกอกตัวนี้ก็จะช่วยผิวของเราชุ่มชื้นให้ผิวของเรากระจ่างใสลดเลือนริ้วรอย ยังช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระสรรพคุณของเขามากมายเลยนะคะ และในส่วนของคนที่รักสุขภาพนะคะกินน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันโอลิฟใช้ทำกับข้าวก็จะสุดยอดนะคะ ในส่วนของคนที่รักษาสุขภาพนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ น้ำมันมะกอกหรือน้ำมันโอลิฟเนาะเราก็จะใช้อยู่ที่1ช้อนชาอัตราส่วน1ต่อ1นะคะ เราผสมให้เข้ากันว่าไม่ให้เหลวเกินไปไม่ให้ข้นเกินไปนะคะ นี่ค่ะทั้ง6ไป ใส่ไปก่อน1ช้อนชานะคะ ถ้าเขาข้นเราก็สามารถเพิ่มได้ ถ้าเขาเหลว เราก็เติมแป้งเติมอะไรลงไปได้อีกประมาณนี้นะคะ ค่อยๆคนให้เขาเข้ากันนะคะ นี่ค่ะคนเขาเข้ากันแบบนี้นะคะ ถ้าเขาเหลวแบบนี้ เราสามารถข้นแบบนี้เราสามารถเติม น้ำมันมะกอกลงไปได้อีกนะคะถ้าไม่เติมเรา พอกแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่ใครชอบเหลวชอบข้นแต่ไม่ให้เหลวเกินไปไม่ให้ข้นเกินไปนะคะ นี่นะคะเราก็ผสมให้เขาออกมาได้ประมาณนี้นะคะไม่เหลวเกินไปแล้วก็ไม่ข้นเกินไปนะคะเอาพอที่เราจะไปพอกหน้าทาหน้าเราได้นะคะ ใครจะใช้มือหรือใครจะใช้แปรงก็ได้นะคะตามสบายเลยนะคะนี่ค่ะ หลังช้อนที่เราทำนี่แหละค่ะจัดการเลยค่ะนี่ ง่ายๆเลยค่ะไม่ต้องไปทำอะไรให้มันยุ่งยากค่ะ หลังช้อนของเรานี่เลยค่ะ ทาไปเลยค่ะ สูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งเลยนะคะ ใครทำบ่อยคนนั้นจะมีผิวที่เนียนผิวที่ชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ เขาจะสุดยอดเลยนะคะในส่วนของน้ำมันมะกอกแล้วก็นีเวียเนาะ เรื่องลดริ้วรอยเนี่ยเขาจะสุดยอดเลยนะคะในส่วนของนีเวียเนาะ ผิวจะเด้งจะฉ่ำวาวมากๆเลยนะคะพอกหน้าด้วยนีเวียนะใครทำบ่อยยิ่งดีนะคะ เนี่ยค่ะใช้ไปเลยหลังช้อนแบบนี้อย่าไปซีเรียสกับการที่ใครไม่มีแปรงนะคะ ใช้แบบง่ายๆอะไรเรามีอะไรเราก็ใช้แบบนั้นค่ะยุคนี้เป็นยุคประหยัดเราประหยัดอะไรได้เราก็ประหยัดค่ะ ไม่มีเราก็ไม่ต้องใช้ปรุงใช้แปรงมันใช้มันหลังช้อนแบบนี้นะคะ ทามันไปทั่วหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เราปล่อยทิ้งไว้ 10-15 นาทีหรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะเพราะว่าส่วนนี้เขาจะไม่เป็นอันตรายต่อผิวนะคะใครมีเวลาใครอยากปล่อยทิ้งไว้นานจนกว่าเขาแห้งเราก็ดูเองสัมผัสเองนะคะเขาแห้งพอประมาณเราก็ไปล้างออกนะคะโอเคค่ะเรามาดูกันตอนล้างออกแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ หน้าตาที่ไปล้างมาแล้วนะคะคือส่วนตัววันนี้ไม่ล้างสบู่นะคะไม่ล้างด้วยสบู่ไม่ล้างด้วยโฟมล้างด้วยน้ำเปล่านะคะสังเกตปากก็ยังไม่ออกนะคะ วิธีล้างทำยังไงมันถึงจะล้างง่ายนะคะแต่พอเราพอกไว้สักพักประมาณ15 นาที นีเวียเขาจะซึมนะคะเขาจะซึมเข้าไปในผิวของเรานะคะเขาจะไม่ขาวเหมือนอย่างที่เราพอกตอนแรกนะคะก็จะค่อยๆซึมไปหายไปเองนะคะ วิธีจะให้ทำให้ล้างง่ายให้เราใช้สำลีเช็ดก่อนนะคะสำลีชุบน้ำนะคะ อย่าเอาสำลีแห้งนะคะ มันจะบาดผิวเรานะคะ เอาสำลีชุบน้ำแล้วก็ปั้นน้ำบอกให้มันหมาดๆนะคะ แล้วก็มาเช็ดค่ะ เช็ดออกให้เรียบร้อยก่อน แล้วเราค่อยล้างหน้าเลยนะคะ ให้ทำแบบนั้นนะคะ วิธีล้างจะได้ล้างง่ายๆนะคะ นี่คือล้างแบบ ไม่ล้างสบู่ค่ะ ล้างน้ำเปล่านี่นะคะ หัวก็ยังเปียกๆอยู่นี่ค่ะ นี่นะคะ สุดยอดเลยนะคะ สูตรนี้จะทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นนะคะ ใครที่มีริ้วรอยตามแบบนี้นะคะ ริ้วรอยมันก็จะค่อยๆตื้นขึ้นตื้นขึ้นนะคะ สูตรนี้ทำได้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งเลยนะคะ ทดลองไปทำใช้ดูนะคะเพื่อนๆคนไหนอยากมีผิวที่ดูดี ผิวที่สดใสนะคะ ผิวเราจะได้ไม่เหี่ยวไวนะคะ แล้วก็จะได้ไม่ไวต่อแสง ผิวจะได้มีความชุ่มชื้นนะคะ ยังไงก็ให้เพื่อนๆไปทดลองทำใช้ดูนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ